Let's go!
สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอไร่ศิระฟาร์มคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเพาะปลูกพุทราพันธุ์สามรสและการส่งออกภายในสวนกันนะครับไร่ศิระฟาร์มได้มีการซื้อเมล็ดพันธุ์พุทรามาจากไร่แสงตะวันซึ่งมีวิธีการเพาะเมล็ดดังนี้แช่เมล็ดพันธุ์เอาไว้1 คืนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการงอกที่ดีขึ้นโรยเมล็ดที่แช่แล้วลงในภาชนะที่ใช้ปลูกแล้วนำแกลบดำคลุกปุ๋ยคอกผสมกลบทับลงภาชนะที่ใช้ปลูกทันทีเพื่อรักษาความชื้นของเมล็ดเอาไว้รอจนกระทั่งครับ7 วันเมล็ดพันธุ์ต้นอ่อนจะเริ่มงอกออกมาเมื่อเมล็ดพันธุ์งอกขึ้นมาพ้นจากแกลบประมาณ 1-2 เซนติเมตรให้ย้ายต้นอ่อนลงไปปลูกในถุงดำถุงละ1ต้นซึ่งในถุงจะประกอบไปด้วยดินร่วนผสมกับปุ๋ยคอกไว้เรียบร้อยแล้วทำการดูแลรดน้ำทุกวันรอจนกระทั่งครบต้นอ่อนอายุครบ3 เดือนต้นอ่อนจะพร้อมสำหรับการนำไปปลูกลงบนดินในไร่จะมีการแบ่งความห่าง5 ต่อ 5 เมตรต่อต้นเพื่อที่เวลาต้นโตขึ้นจะได้ไม่ติดกันจนเกินไปและดูแลรดน้ำทุกวันหลังจากที่ต้นพุทราเริ่มแข็งแรงแล้วค่อยลดปริมาณน้ำเหลือแค่รดน้ำ5 วันต่อครั้งเมื่อปลูกลงดินไปแล้วประมาณ5 เดือนต้นพุทราก็จะสามารถออกผลสำหรับเก็บได้แล้วแต่ก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับการดูแลนอกจากการที่ต้องใส่ปุ๋ยการรดน้ำที่ต้องทำเป็นปกติอยู่แล้วทางไร่ศิระฟาร์มจะไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษกับต้นพุทราเพิ่มแต่จะเริ่มกลับมาดูแลเป็นพิเศษในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป
อืม อันนี้อร่อย
ช่วงเดือนพฤษภาคมไร่ศิระฟาร์มมีการฉีดฮอร์โมนควบคู่ไปด้วยเพื่อเป็นการบำรุงต้นพุทราไปในตัวเมื่อถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นเวลาที่ใกล้ช่วงที่ผลของต้นพุทราจะออกดอกจะเริ่มทำการหยุดฉีดยาฆ่าแมลงและฮอร์โมนเพื่อไม่ให้มีสารตกค้างอยู่กับผลของพุทราแต่จะใช้วิธีทำที่ดักแมลงศัตรูพืชจากขวดน้ำที่ชะโลมสารยูจีนอนอยู่ด้านในขวดซึ่งช่วยลดปริมาณของศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีและไม่ส่งผลต่อลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคหลังจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตจากพุทราได้แล้วไร่ศิระฟาร์มจะทำการตัดแต่งกิ่งของต้นพุทราออกบ้างสำหรับกิ่งที่ได้อยู่สูงเกินกว่าที่จะเก็บเกี่ยวได้เพื่อให้ต้นพุทราไม่สูงเกินไป ซึ่งจะง่ายสำหรับการเก็บครั้งต่อไปสำหรับการส่งออกของไร่ศิระฟาร์มทางสวน จะนำไปขายตลาด 2-3 แห่งในอำเภอกุมภาวา 6 วันต่อสัปดาห์ การเพิ่มช่องทางการขาย โดยได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายทางออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาซื้อด้วยตนเองสามารถซื้อได้ ซึ่งถ้าหากลูกค้าอยู่ไม่ไกลมากจากที่ของไร่ศิระฟาร์ม ทางไร่จะใช้วิธีการส่งด้วยตนเอง หากท่านใดสนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 083836937 ต้องขอขอบคุณทางฟาร์มที่ให้เราได้เข้ามาศึกษาข้อมูล และได้เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับ